วันนี้นะครับ ผมจะมา ลองฟังดูดิ โคตรมันเลยอะ ดูตอนนี้จบ มันจริง ผมจะมาชวนว่าเอาคีย์กันนะครับ กดตรงนี้นะครับ เข้ามาในหน้านี้ เข้ามาปุ๊บ รอแป๊บหนึ่ง ของผมเครื่องมันช้า แล้วรอ 5 วิ ก็ดำเนินการต่อ ไอ้พวกเนี้ย กดทิ้งไปนะครับ ทำตามผมได้เลยนะครับ รอ เฮ้ย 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 รอนะ You know what I mean, hey อ้า โอ๊ย เจ็บหัวเข่า อ๋อ เจ็บหัวเข่า ไม่มีเร่งสปีดให้นะ รอเอาเองนะ ห้ามเอาไปจากที่ไหนนะ แล้วก็กด unlock อันนี้ แล้วก็กดอันนี้ กดติดตามเลย กดติดตามนะ กดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ copy คัดลอก แล้วก็เอามาใส่ในแมป ในแมปที่เราจะเล่น อย่างผมนะครับ จุดพักใจ ช้าหน่อยนะ มันปะ ชอบเสียงดนตรีปะ
แม่สงสารเองไหมน่ะ
มันมีอะไรไอ้นั่นด้วยนะ Star Wars อะ การต่อสู้ Star Wars กดเข้าไปดูช่อง
ไหนดู ดูเรื่องนี้แหละ
สนุก รอ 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 มาแล้ว มาแล้ว สำหรับคนที่มีแค่ตัวนั้นนะครับ คีย์เนี่ย กดอันนี้เลย นี่ได้แล้วนะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวข้างหน้าสอนเอาสคริปต์